ถึงจะเสพลายหมดแค่สะกด
สวัสดีครับเรามาจมลั่นกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้
ร้ายรัก เอาแต่พัมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหา
มาดูผลงานวันนี้กันนะครับ ว่าจะได้อะไรต่ออะไรกันบ้าง แต้มเล็กก็
ไปหลงรัก
โดดอยู่นะ แต่ตัวตาไส้เดือนได้
ว่าทำอะไรก็นึก
เหมือนเดิมครับ เอารอบไปเรียงก่อน
เพื่อนขี้เป็นแฟนยังรอกูเอาซ้ายได้ try นะบีมาเพื่อนซีกูพยายามข้างหน้าทุกคนในขณะที่รถยังเคลื่อนที่ไปเฮิร์ว่าพี่กูพูดถึงปืนอีกคนมาพูดกับเรื่อง
จำเต็มนี้ก็ได้ไหมครับวันก่อนเดี๋ยวว่าหยอกถึงก็ลุดนึกว่ามันตาย พอจับปุ๊บมันนี้อ่ะ ก็เลยมาซ้ำดูเพื่อว่ามันยังคาวสรุปว่ามันยังคาวอยู่นะตัวสร้างคีดเซคีดเตว่ามันก่อนอ่ะ ตัวยังสวยเลยเลยรุดเสียดายมากวันนี้มันกลับมาคาวอีกครั้ง ไม้ต่อไปกันเลยครับ ไม้ปนีแหละแดด หมายถึงว่าคันอ่ะนะ
อย่าไปพูดอะไรกับคนที่มึงไม่รู้จักมากนะเว้ยทุกวันกูอยู่กับคนเดิมพี่น้องคนเดิมแต่ที่ที่เดิมเว้ย มึงไม่รู้ how กู feel ตอนนั้นกูยิ้มมึงคงไม่รู้ how กู feel ตอนนั้นกูเศร้าแค่ชอบไปคุยเกี่ยวกับ feel พี่ในไม่มีมิลรถสองประตูที่กูได้กับ HD แต่กับมันก็เป็นกริลปีหน้าลองทางใช้แล้วดับเบิลซีซิกซอที่มึงต่อกูรู้ว่ามันอาจจะยากลิปกลอสกับลิปออยมึงรู้ว่ามันต่างกันมากและความเจ็บปวดกูให้มึงดูกันที่นกกระจาบวันที่พ่อมันจะสบายจะเป็นวันไหนกูคงไม่ทราบกูกำลัง change to the top แล้วกูช่วยจะอีฟันนอกแล้วกูมีเรื่องขึ้นมาในตอนโตนะกูที่ไปกันชักกูแทบเอาดีมีโฮทีมเขาช่วยกูนั้นรอดตอนนี้เที่ยวรอบกรุงเทพสุดท้ายกูกลับไปที่บ้านนอก
แต้มนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวก็เท้าไส้เดือนเหมือนเดิม มันหาตัวใหญ่ยากครับช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้หรอก หายากตลอดนั่นแหละ เรามาสรุปผลงานกันนะครับ ผลงานที่ได้วันนี้รวมๆก็เป็นเรื่องเป็นราวอยู่เหมือนกัน มีตายบ้างเล็กน้อย ตัวไส้นี้ก็จะเอาไปทำพันธุ์ก่อนนะครับ ประมาณ3ขีด4ขีดจะเอาไปทำพันธุ์ไอตัวเล็กๆก็จะเอาไปเพาะไว้ก่อนช่ำไว้ก่อนให้มันได้ไซส์ที่สามารถ เอาไปทำพันธุ์ได้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ